บรรยากาศบขส.อุดรธานียามเช้านะครับ6 โมงเช้านะ <laughs> ผมเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ไม่คิดว่ามันจะถึงไวมากมาถึงนี่ 3:30 โอ้มานอนรอตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะต่อรถเข้าเวียงจันทน์นะครับเพราะว่า แผนการที่ว่าจะ นั่งรถไฟ จากกรุงเทพไปเวียงจันทน์นะก็ เป็น ไม่เป็น ตามที่ตั้งใจนะครับเพราะว่ารถไฟ ตู้นอนมันเต็มนะครับเต็มยาวเลยนะครับ ก็เหลือแต่ที่นั่งแข็งซึ่งผม <laughs> ขอบายนะ ก็เลยต้องนั่งมาลงที่อุดรแล้วก็ต่อรถเข้าไปเอานะครับ ก็เดี๋ยวจะเที่ยวแรกก็ 7 นาฬิกานะครับ 7 โมงเช้านะครับ ก็ นั่งรออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับรถคันนี้แหละครับที่จะไปนะครับเป็นรถไทยนะฮะ เที่ยวแรกคือ 7 นาฬิกา 7 โมงเช้านะครับ โอ้มัน มีกี่เที่ยวบ้างเนี่ย5 เที่ยวนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ เช้าถึงเย็นนะครับอุดรธานีนครหลวงเวียงจันทน์ก็มีรถไทยรถลาวสลับกันนะครับ ก็นี่นะครับที่ขายปี้ขายตั๋วนะครับ no visa no ticket นะครับต้อง มีพาสปอร์ตหรือวีซ่านะครับไม่งั้นเพราะมันเป็นรถโดยสารระหว่างประเทศนะครับ ค่าโดยสารก็85 บาทนะครับ ก็ได้ตั๋วเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ไปขึ้นรถได้เลยนะครับ ใช้เวลาเดินทางทุกวันนี้จะไวหน่อยนะครับ การทำ เอกสารที่ด่านเนี่ยมันจะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เข้าเข้าออกออกลาวนี่ก็ใช้บริการรถ ที่อุดรนี่แหละครับ มากสุดแล้ว <laughs> เข้าเข้าออกออกนะครับด่านหนองคายนะฮะ บรรยากาศยามเช้าของบขส.อุดรนะครับ ก็ได้เวลาเดินทางนะครับ 7 โมงเช้าอากาศแบบเย็นๆนะ อากาศดีมากๆเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า 7 โมงเช้าอากาศมันจะดีขนาดนี้นะครับก็ คนเดินทางเยอะพอสมควรนะครับ คนเยอะเหมือนกันนะครับตอนเช้าๆนะ เที่ยวแรก นี่คนเยอะนะฮะ ถือว่าเยอะนะฮะเนี่ย ก็ รถก็ออกจากบขส.อุดรแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์ วันนี้ผู้โดยสารเยอะครับ ห้าแยกอุดรในตำนาน รถก็มาจอดเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.นี่นะครับปั๊มนี้ปั๊มใหญ่มากนะมี KFC Amazon อะไรอีกเนี่ย Black Canyon The Pizza Company โห ไม่ธรรมดาเลย แล้วก็มีจิฟฟี่นะครับไม่ได้มีเซเว่นนะเป็นจิฟฟี่ ของเขาเองนะ ของปตท.เอง ก็มาจำพาสปอร์ตนะครับถึงด่านแล้วครับ จำพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว รวดเร็วครับทุกวันนี้นะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับพิธีการที่ด่านไม่ว่าจะฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาวก็ไวทุกวันนี้นะครับ กำลังจะข้าม สะพานมิตรภาพไทยลาวหนึ่งนะครับ ประมาณ 8:30 นะครับ มานอนรออยู่บขส.อุดร 3 ชั่วโมง ออกไวเกินจริงๆต้องออก 3 ทุ่มนะฮะ มันออก 18 นาฬิกาอ๋อ ก็เลยต้องมานอนรออยู่ 3 ชั่วโมง นอนรอรถนะครับ โอ้น้ำโขงนอง โอ้น้ำโขงเยอะครับ ถือว่าเยอะเลยนะเนี่ย ก็ถึงด่านลาวนะครับจำพาสปอร์ตเข้า จบ โอ้วันนี้มันครึ้มนะฮะเนี่ยอากาศเย็นๆนะฮะ8:30แล้วยังแบบยังครึ้มๆอยู่เลยนะฮะ ก็พิธีการเรียบร้อยแล้วครับเดินทางต่อนะครับ บรรยากาศด่านนะครับ ฝั่งลาว ก็ ชมบรรยากาศข้างทางนะครับโอ้ เป็นที่เลี้ยงงัวแล้วเนี่ย สวนอาหารอินแปง หาดทรายฟองนะครับทางโซนนี้คือหาดทรายฟอง เดิมก็คือหาดทรายนั่นแหละครับ ไปพูดผิดทรายฟองนะครับ ก็มาปิดมาเติมคำว่าหาดเข้าไป เป็นหาดทรายฟอง ความเป็นเมืองยังไม่เต็มร้อยนะครับยังเป็นเขตชนบททุ่งนาอยู่นะครับแต่ว่าก็กำลังเปลี่ยนแปลงไป ถนนเส้นนี้นะครับ จาก ด่านเนี่ย จากท่าเดือเข้าไปตลาดเช้าเนี่ยก็ ปัจจุบันก็ บ้านเรือนอาคารร้านค้าทยอยสร้างขึ้นนะครับ ประมาณทั้ง20 กิโลได้หรือเปล่าประมาณ20 กิโลนะครับถึงตลาดเช้านะครับถึงใจกลางนครเวียงจันทน์นะฮะ เราก็ยังจะเห็นทุ่งนา พื้นที่ทำการเกษตรอยู่นะครับ หาดทรายฟองนี้เป็นเมืองเกษตรนะครับ ของ เลี้ยงดูนครหลวงเวียงจันทน์นะ โรงงานเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ลาว ก็ โรงงานเป๊ปซี่โรงงานเบียร์นะครับ บ้านนาให้นะฮะตรงนี้คือบ้านนาให้นะฮะ ไม่ใช่นาไห้นะครับนาให้นะฮะนาไห้ก็ถัดไปนะครับ แล้วก็นี่คือ ลาวบริวเวอรี่ เบียร์ลาว โรงงานเบียร์ลาว สองฝั่งนะฮะ สองฝั่งถนนนะไม่ใช่สองฝั่งโขงนะครับ <laughs> เอกนารินทร์ โรงหมอเอกนารินทร์นะครับเอกชนนะครับมีหมอจากไทยมา ทำงานที่นี่ด้วยนะเอกนารินทร์นี่นะครับ โอ้ท้องฟ้าอึมครึมมากเลยนะครับ มืดสลัวเลย ศาลาคำนะครับบ้านเก่าในตำนานนะครับ ที่ตั้งเมืองหาดทรายฟองนี่อยู่ท่าเดื่อนะครับ ตลาดสมหวังกม.8 บ้านสมหวังนะครับ อันนี้น่าจะเข้าสู่เขตเมืองศรีสัตนาค โอ้ ทำไมมันโยกเยกโยกเยกจังเลยรถวันนี้ จินายโม วงเวียนจินายโม จินายโม <coughs> ไม่ใช่จีนายมันขี้โมนะฮะ <laughs> หมายถึงว่าจีนายที่มันตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเขียดอีโม่นะแนวนั้นแหละครับ ตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยเขียดโม่ แถวนี้เป็นเมืองแน่นแหละครับอาคารร้านค้าแน่นนะมีโรงแรม หลายแห่งนะครับ วัดจอมทอง มินิบิ๊กซี สวนมอน จุดนี้เป็นจุดที่ถนนเส้นนี้เนี่ยอยู่ชิดแม่น้ำโขงมากที่สุดนะประมาณสัก 20 เมตรได้นะฮะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้แหละครับเนี่ยหลังร้านนี้ไปเนี่ยก็แม่น้ำโขงแล้วครับ ไม่ถึง 20 เมตรด้วยซ้ำนะ ก็ ถนน เลียบโขงนะครับดอนจันทน์นะฮะกม.3 ก็จะมีโรงแรม 5 ดาวอยู่นะฮะ หลายเจ้านะ เขตเมืองศรีสัตนาคนะครับ อันนี้ก็ 5 ดาวอันนั้นก็ 5 ดาวนะ อันนี้รถเขียวนี่ไปไหนเนี่ยตลาดเช้าตลาดเช้าไปไหน อ๋อ เข้าคิว มาบ่อยจนรู้สึกเหมือนบ้านตัวเองเลยนะครับมาเวียงจันทน์เนี่ย <laughs> เจ้าของเฮือนพักเนี่ยไม่เห็นหน้า2 เดือนจมหานะครับคิดฮอดหลาย กลายเป็นเหมือนคนสนิทเป็นเหมือนญาติกันนะ <laughs> บ้านศรีเมืองนะครับ สวนสาธารณะศรีเมืองอนุสาวรีย์พระเจ้าศรีสว่างวัฒนา หรือเปล่า แล้วก็วัดศรีเมืองนะครับ เป็นวัดดังวัดหนึ่งนะฮะ สวยนะฮะวัดนี้ นี่นะฮะวัดศรีเมืองสวย คนนักท่องเที่ยวนิยมมานะมาไหว้พระขอพรนะครับ เป็นสีแก่เมืองนะ ก็แนวพูดดีเป็นสีแก่ปากนั่นแหละครับ <coughs> คนละสีนะปากมีสีเนี่ยคนละอย่างกัน <laughs> เป็นสีแก่ปากกับปากมีสีนี่คนละอย่างกันนะเพียวัดนะครับโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์เพียวัด เราก็จะถึงตลาดเช้าแล้วนะครับ กาโตลิก เพชรมณีใส มาเวียงจันทน์ครั้งแรกก็นอนที่นี่แหละครับแต่ทุกวันนี้ไม่นอนแล้วครับเขาไม่ได้ปรับปรุง ให้มันดูดีเลยนะครับ ตลาดเช้ามอ ก็มาถึงแล้วนะครับคิวรถ ตลาดเช้า เดี๋ยวก็ หาแลกเงินก่อนครับ ไม่มีเงินกีบเลย ก็ไปหาแลกเงินก่อนครับขั้นแรก <laughs> ต้องเปลี่ยนเป็นเงินบาทเป็นเงินกีบนะครับ เขาพากันดราม่านะครับ บอกว่าลาวแบนเงินบาท <laughs> ก็ ประสาทกินกันหมดนะฮะ พากันปั่นนะปั่นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยนะครับไม่รู้จะปั่นทำไม <laughs> นะฮะ จริงๆไม่ได้แบนหรอกครับ ก็คือถ้ามาลาวก็แนะนำนะให้แลกเป็นเงินกีบเพราะว่าถ้าคุณไปจ่ายเป็นเงินบาทนั้นคุณจะโดนโขกสับ หนักหน่วงนะครับ เขาจะคิดเรทต่ำให้คุณนะครับ เรื่องแบบนี้มันมีมายาวนานแล้วครับตั้งแต่หลายสิบปีแล้วแหละครับ มันพากันมาปั่นจนแล้วก็คนไทยก็เอาไปปั่นต่อก็สนุกสนานนะฮะ โอเคนะครับมาถึงแล้วนครเวียงจันทน์ วันที่ 29 กรกฎาคม 2567 นะครับ